จากคลิปนี้นะครับโคโคโค่ ราคาร่วง เป้าโตแรงกำไรผันผวน อันนี้ที่พี่ประภาสสัมภาษณ์
เดี่ยวเลย เหงาเลย
ดร.วรวัฒน์ <laughs> วันนั้นผมติดธุระนะฮะอ่ะท่านนี้เขาถามว่ารบกวนสอบถามอาจารย์ครับ ยอดขายและอัตรากำไรขั้นต้นแบบแยกรายผลิตภัณฑ์ เราจะสามารถดูได้จากไหนครับ
ครับ
ผมหาในหมายเหตุงบและคำอธิบายฝ่ายจัดการ ก็ไม่มีครับ
มี อยู่ในหมายเหตุประกอบงบ หัวข้อ จำชื่อหัวข้อไม่ได้ หัวข้อลักษณะรายได้ อืม มี หมายเหตุประกอบงบแน่นอน ไม่งั้นพี่จะเอามาจากไหนล่ะ อืม
ทั้งยอดขายแล้วก็
แล้วทุกคนรู้กันหมด
กำไรขั้นต้นเหรอ
ใช่ ใช่ ใช่
ของรายสินค้าเลย
คือ รายสินค้าเลย รายสินค้าเลย คืออย่างงี้เบิร์ต ในหมายเหตุประกอบงบเนี่ยเขามีรายได้แยกตามสินค้า แล้วก็กำไรขั้นต้นแยกรายสินค้า เราก็อาจต้องมาคำนวณอัตรากำไรขั้นต้นเองนะ
อืม
แต่แค่คำนวณเอง มีข้อมูลเราก็คำนวณได้อยู่แล้ว
อืมอืมอืม
ใช่ไหม ครับ
อืม
มีครับ ทุกไตรมาสครับ ครับ
หมายถึงทุกบริษัทใช่ไหม
ไม่งั้นมันจะเอฟเฟกต์ได้ยังไง เพราะว่าตอน จำได้เลยว่างบอะออกตอนกลางคืน แล้วพอรุ่งเช้าเนี่ย
อืม
ราคาก็ร่วงตุ๊บเลย
อืม
แสดงว่า smart money ทำการบ้าน พอเปิดงบปุ๊บ
อืม
เจอปั๊บ พรุ่งนี้ราคาร่วงตุ๊บเลย
อืม
อยู่ในนั้นแหละครับ
ครับ ซึ่งบริษัทส่วนใหญ่มีหรือว่าพูดได้ไหมว่ามีทุกบริษัท
ไม่ได้ครับ มี ไม่ส่วนใหญ่ แต่ต้องเปิดดูทุกครั้ง มันจะอยู่หัวข้อเนี้ย ลักษณะ รายได้ประมาณเนี้ย เขียนคำว่าประมาณเนี้ย
อืม
มันจะ คือหัวข้อเนี้ยมีทุกบริษัท แต่ไม่ใช่ทุกบริษัทเนี่ยจะชี้แจง ครับ
อืม
อืม
ลักษณะรายได้
มีทุกหมายเหตุด้วย ใช่ ลักษณะรายได้
อืม
ลักษณะรายได้แยกประเภท รู้สึกหัวข้อชื่อประมาณเนี้ย ลักษณะรายได้แยกประเภท
ครับ